ซูมเข้าไป นี่ครับ นี่เลย ภาพที่เราจะวาดวันนี้ก็คือภาพทิวทัศน์ตอนกลางคืนครับ ไปกันเลยครับ ขั้นตอนแรกของเราเลยนะครับ ก็คือเราต้องลงพื้นสีดำอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ต้องรอแห้งนะครับ อันนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท้องฟ้า เราจะทำเป็นสีออก ฟ้าฟ้านะครับ แต่เป็นฟ้าที่ไม่สว่างมากนะครับ อ่า ก็จะมีสีน้ำเงิน เราก็จะ ใส่ลงไปเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวขอแบ่งโซนก่อน นะครับ ก็โซนนี้จะเป็นโซนของพุ่มไม้ ที่อยู่ด้านล่าง ชวบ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 แป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่มีแบบว่า สีฟ้าทะลุเข้ามานะครับ เป็นสีท้องฟ้า เพราะว่าท้องฟ้าตอนกลางคืนนี้จะมืดๆหน่อย อ่า โอเค ประมาณนี้ เอาละ ทีนี้เราจะทำท้องฟ้ากันแล้ว เช็ด ให้แห้งนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ต้องแห้งมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปผสมสีนะครับ ก็จะเริ่มจากเอาสีฟ้ามาผสมกับสีน้ำเงินครับ อ่า เราค่อยๆใส่เข้าไป อ่า ให้อยู่ประมาณโซนเนี้ย แล้วก็ข้างบนๆนี้ก็เดี๋ยวจะปล่อยๆไปนะครับ ปล่อยๆให้เป็นสีดำ เพราะเราเราทาสีดำมาแล้ว เราก็ ไม่อยากให้ สีดำโดนกลบหมดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราลงสีฟ้ากับสีน้ำเงินที่เราผสมกันเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเขาก็พอเวลาสีแห้งเขาก็จะ กลืนแล้วก็ผสมกับสีดำไปเองนะครับ อ่า แล้วก็ ตรงเนี้ยเราจะใช้เข้มข้นเข้มข้นหน่อย นะครับ ส่วนตัวบนๆเนี่ยเราก็จะผสมน้ำ ให้มีความ เข้มข้นน้อยลง เพื่อที่เวลาสีเขาแห้งแล้วเนี่ย เขาก็จะไปกลืนกับสีดำ นี่อารมณ์จะประมาณนี้นะครับ อ่า ดูดีๆนะ อันนี้มีความเข้มข้นของน้ำ น้อยมาก แต่ว่ามีความเข้มข้นของสีเยอะมากนะครับ ก็คือผสมน้ำน้อยๆ ใช้เนื้อสีนั่นเอง ส่วนตรงกลางๆเนี่ยเริ่มผสมน้ำแล้ว ส่วนตรงนี้ผสมน้ำเยอะๆนะครับ ก็จะมีสาม สามระดับนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วย อืม เป็น ช่องไฟ ใส่บ้างก็ได้ อ่า นี่เราจะเลี่ยงนะครับ เวลาเราทับมันจะได้ไม่ยากจนเกินไป เอาละครับ ต่อไปเป็นใบไม้ครับ ใบไม้ตอนกลางคืนของเราก็จะออกเป็นแบบ โทนเข้มนะครับ โทนเข้ม เราก็จะใช้สีเขียว ผสมกับสีเขียวเข้ม นี่ นะครับ แล้วก็เราจะใช้สีน้ำตาลนะครับ เป็นตัวที่จะทำให้สีเขียวเขาเข้ม ขึ้น อ่ะ ประมาณนี้ ครับ มีสีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม แล้วก็สีน้ำตาล เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะ แล้วก็เอามาเหลือบเนี่ย เนี่ยผสมกับสีบรรยากาศไปเลยก็ได้ครับ นี่ครับ นี่เลย จะออกสีประมาณนี้ ทำไมต้องใช้สีเขียวอ่อนนะครับ เพราะว่าสีเขียวอ่อนเนี่ยมีส่วนผสมของสีขาวแล้วก็สีเหลืองเล็กน้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีสีเขียวอ่อนเนี่ยก็เอาสีเขียวเข้มไปผสมกับ สีเหลืองแล้วก็สีขาวเล็กน้อยนะครับ จะได้สีประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ ต้นไม้ ระยะไกล นี่ต้นไม้ด้านหลัง โดยที่เราก็ต้องเว้นช่องที่แบบมีทะลุเนี่ยนะครับ เว้นไว้ด้วย นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดมัน drop นะครับ เราก็สกิดเพิ่มได้ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ สบายๆครับ ภาพก็จะดูมืดๆนะครับ ก็เวลามันมืดๆมันก็จะมองสีไม่ค่อยออกอยู่แล้วนะครับ เขียนให้มันมี ให้มันมีอยู่นะ นี่ค่อยๆจิ้มจิ้มแตะๆไปครับ ถ้าสีหมดเราก็เติมสีนะครับ ตอนนี้สีหมดแล้ว ก็เติมสีเพิ่ม สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม เทคนิค นี้ก็ใช้ได้ทั้งสีอะคริลิก สีน้ำพลาสติก แล้วก็สีน้ำมันนะครับ ถามว่าสีน้ำใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับ เทคนิคการใช้ได้ แต่สี สีน้ำโดยส่วนมากก็จะเน้นใสๆสักมากกว่า เน้นการซึมเข้าหากันนะครับ อ่า เราก็จะ อ่า ข้างล่างนี้นะครับ จะขีดเส้นนี้เป็นพื้นดิน นี่ขีดตรงนี้ นี่เป็นพื้นดิน ขีดเส้นนอนเลยนะ เราก็ทาสีต้นไม้เนี่ยให้ลงมาถึงตรงนี้เลย เอาสีเขียวมันเด่นไป เอาดอก เอาสีน้ำตาลมาดอกออก นี่นะครับ ถ้าไม่มีสีน้ำตาลนี่แย่เลยนะครับ เราก็ ใช้สีดำได้นะ สีดำก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ใช้น้อยกว่าสีน้ำตาลนิดนึง จะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว นี่นะครับทำให้ เขามีอยู่ ขอน้ำนิดนึง หนืดไป นี่ ถึงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ต้นไม้ ที่อยู่ ข้างหลังนะครับ อารมณ์นี้ นี่เลย ก็จะออกประมาณนี้ครับ มืดๆภาพจะมืดๆหน่อย ส่วนด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นถนนนะครับแต่ถนนเราก็จะมีสีเข้มอยู่แล้วนะครับ เราก็จะใช้สีน้ำตาลไปเลยเนี่ยสีน้ำตาลที่เรามีอยู่ มันก็จะมืดๆนะครับ เนี่ยทาทับไปได้เลย ถ้าเดี๋ยวเราจะมีการแทรกสีนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะทำเสาไฟด้วย ครับเราจะมีเสาไฟ ตอนกลางคืนต้องมีไฟนิดนึงนะครับถ้าวาดแค่นี้เอ๊ะมันก็จะง่ายไปนะครับ ก็จะง่ายไป นี่ อืม เอาละครับ เดี๋ยวเรารอให้ สีเซ็ตตัวสักครู่ เอาล่ะ เดี๋ยวรอสีเซ็ตตัวสักครู่ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำเสาไฟตรงนี้อ่ะเดี๋ยวร่างภาพก่อน นี่เลยเอาเอาเป็นแบบว่าโคมไฟง่ายๆนะครับก็จะมีตรงนี้ วาดวงกลมลงไปครับ นี่เลยอันนี้เป็น โคมไฟของเรานะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น ตัว เสานะครับ เสาก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เอาง่ายๆแค่นี้เลยจะมีต้นไม้ตรงนี้อ่าเดี๋ยวเขียนเพิ่มให้ครับ นี่เลยมาต้นไม้เข้าไป อ่าสัก สักสองต้นมีต้น ต้นใหญ่กับต้นเล็ก ต้นสูงกับต้นเตี้ยแล้วกันครับ ก็ต้นไม้ต้นนี้ก็จะอยู่โซนนี้ นี่นะครับ นี่หนึ่งต้น แล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งต้น นี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัว ไฟก่อน ตัวที่จะใช้ทำไฟนะครับก็จะมีสีขาว สีขาวสีขาว บีบสีขาวก่อน แล้วก็จะมีสีเหลืองสีส้มนะครับ ก็ไฟไฟ ก็จะเป็นตอนกลางคืนเนาะจะเป็น ออกแนวส้มๆหน่อย ประมาณนี้ คือการที่จะลงสีขาวทับต้องรอตรงนี้ให้แห้งก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่แห้งเราทับไปเลยนะเรียบร้อยเลยครับ สีผสมกันกลายเป็น สีเขียว <laughs> นะครับ อ่า นี่ โอเค เอาละครับ ต่อไป ตรงนี้แห้งแล้วนะครับ นี่เอานิ้วแตะๆดู อ่า ไม่ค่อยมีสีขึ้นมาแล้ว ก็เราจะใช้สีขาวกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ เวลาจะใช้สีก็ต้องตีสีก่อน ตีสีให้เข้ากันก่อน เพื่อไม่ให้เขาเป็นก้อนนะครับ เอาละ ทีนี้ ไฟที่สว่างที่สุดจะอยู่ตรงศูนย์กลางครับ ก็นี่เลย ค่อยๆใส่เข้าไป สีขาว ต่อด้วย นี่ครับ สีเหลือง ค่อยวนนะครับ ค่อยๆใส่ นี่ครับ สีส้มครับ ค่อยๆผสมไปเรื่อยๆครับ นะ อ่ะ ทีนี้เราจะ เริ่มตัดสีขาวออกแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเด่นจนเกินไป อ่ะ เราจะใช้สีส้มนะครับ สีส้มเพียวๆนะครับ ค่อยๆกลืนกัน อ่า โอเค เราทับสีขาวไปแล้ว เราก็จะ เอาสีขาวมาสะกิดตรงกลางอีกรอบหนึ่ง ค่อยๆกระจายแสงออกไป อย่างนี้ก็ได้ครับ อ่ะ เราขอสีเหลืองหน่อย ก็ให้อารมณ์ภาพออกมาประมาณแบบ ขาวๆเหลืองๆส้มๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า ทีนี้ทำเสาก่อน เสาไฟครับ ปึ๊บ ค่อยๆลากลงมานะครับ นี่ ทำตัว นี้ครับ ตัวยึดนิดนึงครับ เดี๋ยวเสาหักครับ เป็นห่วงว่าเสาจะหักนะครับ อารมณ์ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ได้เสาไฟแล้วนะครับ ต่อไปเราจะกระจายแสงออกมานะ อ่า เราจะเริ่มกระจายแสงออกมาแล้วครับ เดี๋ยวขอสกิดแสงสว่างตรงนี้ก่อน เอาไว้ตรงกลางแล้วกัน เห็นไหมครับว่าฝั่งขวากับฝั่งฝั่งขวากับฝั่งซ้ายจะเว้นเอาไว้นะครับ พยายามตั้งพู่กันแล้วสกิดตรงกลางนะครับ นี่เลย แสงก็จะอยู่ตรงกลางครับ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็สกิดด้านบนนะครับ ด้านล่างก็ปล่อยเอาไว้ อันนี้เป็นเหมือนแสงตกกระทบตรงนี้พอดีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่โดนนะครับ แต่ก็ยังยังมีแสงอยู่ก็ปล่อยไว้เป็นเงาเข้ม เอาล่ะ จุดก่อน เหนียวไว้สีขาวเยอะๆเลยตรงกลาง เออ เดี๋ยวค่อยเกลี่ยอ่ะ เอาละครับ ต่อไปเป็นการกระจายแสงแล้ว อ่ะทีนี้ใบไม้ที่อยู่โดยรอบนะครับ เราก็จะกระจายแสงตรงนี้ออกมา ก็นี่เลย ใช้สีส้มก่อน ก็สีน้ำตาลนะครับ เอาสีน้ำตาลมาผสมสีส้มก่อนก็ได้ให้เป็นสีออกเข้มๆนะ ประมาณนี้เราก็จะจุดลงไปในพื้นที่ที่แสงกระจายไปถึงแสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับ อ่ะดูแสงเดินทางเห็นไหมครับ นี่คือรัศมีของแสง เพราะฉะนั้นแสงโดนตรงไหนบ้าง โดนตรงนี้ ตรงนี้ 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 นี้ นี้นะครับ อ่า โดนตรงนี้ ตรงนี้ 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 โดนตรงไหนก็ใส่ตรงนั้น นี่เลย นี่ โดนตรงนี้ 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 ตรงนี้ครับ โดนตรงไหน เราคิดว่าโดนตรงไหนแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนั้นครับ เอาง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ก็คือสีที่เป็นโทนมืดอยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มใส่ที่เป็นสีที่สว่างขึ้นนะครับ เอาใส่อันนี้ด้วย ใส่ตัวกิ่งด้วย ตัวลำต้น ตัวลำต้นของต้นไม้ครับ นิดหน่อย ให้มีความรู้สึกว่ามีมีตัวต้นต้นไม้ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ทำแล้วก็ปล่อยๆไปได้เลย ถ้าไม่มีเป็นอย่างนี้ก็จะรู้สึกว่าไม่เหมือนต้นไม้นะครับ เอาละ เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มคัดแสงที่สว่างขึ้นแล้วนะครับ ก็เพิ่มน้ำหนักสีส้มขึ้นมา เอาสีเหลืองมาช่วยนิดนึงครับ ให้เป็นส้มสว่างขึ้น เอาละครับ เราก็จะเริ่มคัดโซนที่สว่างนะครับ ไม่ต้องกบทับทั้งหมดนะครับ กบแค่ ตรงที่เรารู้สึกว่ามันมีเงาสว่าง อยู่ นี่ อย่างนี้นะครับ อารมณ์ประมาณนี้ เอาละครับ มาฝั่งนี้บ้าง ไม่ต้องกบทั้งหมดนะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นแสงที่ สว่างขึ้น ก็สีเหลืองครับ สีเหลืองเข้ามา เพิ่มสีเหลืองเข้ามา อันนี้ชั้นที่สี่แล้วนะครับ กินเล็กน้อย นี่ นะครับก็ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเราจะ นี่ครับ สีขาว เพิ่มสีขาวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ให้ ให้มีความสว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่ะ ลองดูกันเลย นี่คือชั้นที่สี่แล้วนะครับ นี่ สกิดตรงที่ เป็นตัวที่รับแสงด้านบนสุดนะครับ นี่เลย นี่ ฝั่งนี้บ้างครับ นี่นะ จะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เหมือนต้นไม้โดนแสงเข้ามาปะทะนะครับ อ่ะ ทีนี้ ตัวต้นไม้ เราจะใช้สีนี้นะครับ สกิดด้านขวา ถ้าเป็นฝั่งนี้นะ สกิดด้านขวานะครับ เพราะว่าแสงเดินทางไปหาเขา นะครับ แสงจะอยู่ทางฝั่งขวาของต้นนี้นะครับ อ่า นี่ครับ สกิดเล็กน้อย นี่ นี่ นะครับ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ นี่ครับ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนต้นนี้ แสงจะเข้าทางด้านซ้ายนะครับ ตั้งผู้กันและสกิดครับ สกิดนิดๆ ไม่ต้องเยอะนะครับ อารมณ์ประมาณนี้ เอาละ จริงๆแล้วตรงตรงนี้ที่มีพุ่มไม้ข้างล่างก็สามารถทำได้นะครับ แต่เราเอาประมาณนี้นะครับ จะได้ไม่ ไม่ ไม่ยากมากนะครับ เอาละครับ ต่อไป เดี๋ยวเราจะไล่แสงตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มจากสีอ่อนก่อน เราไปหาสีเข้มแล้วกันครับ ก็การไล่แสงเนี่ยสามารถไล่ได้สองแบบนะครับ ไล่จากอ่อนไปเข้ม หรือไล่จากเข้มไปอ่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา อ่ะ เริ่มกันเลย จะเริ่มจากสีสว่างก่อน แล้วค่อยๆเข้มขึ้นไปครับ สีที่ใช้ก็จะคล้ายๆสีอันนี้นะครับ แสงที่ตกกระทบนะครับ จะอยู่โซนนี้ นี่ เอาละครับ สีส้มหมด ต่อไปนะครับ เราจะใช้สีส้มนะครับ นี่ ไปก็เป็นสีส้มครับ ปาดไปปาดมาอย่างนี้นะครับ อืม อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงกลางนี่ขอเพิ่มสีอ่อนนิดนึงนะครับ เราก็จะไล่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราก็จะปล่อยเบลอ เพราะว่าเป็นสีเข้มนะครับ แสงก็จะ เนี่ยครับ ตรงจุดศูนย์กลางก็จะสว่างที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆอ่อนกำลังลง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไล่แบบตรงนี้ครับ ตรงนี้แสงจะเยอะหน่อย แล้วพอออกห่างปุ๊บแสงก็จะเริ่มน้อยลง ก็เป็นการกระจายแสงครับ ประมาณนี้เลย อืม นะ โอเค ทีนี้ต่อไปนะครับ เราก็จะมาไล่เก็บเงาเข้ม เงาเข้มก็คือเราจะใช้สีดำนะครับ เก็บเป็นเงาเข้มที่สุด ตรงแถวๆลึกๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำให้เห็นชัดนะครับ ให้เห็นชัดเจนขึ้น อ่ะ สมมุติว่ามีพุ่มไม้ตรงนี้ ชุบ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  ไกลอยู่ข้างในนะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเราจะทำสีดำ อ่ะ มาดูกัน เราก็บีบสีดำออกมาครับ อันนี้ก็เป็นการเก็บน้ำหนัก ระยะสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ไว้ไว้นะครับ ใส่สีดำตรงนี้ ไม่ต้องไปจุดทับต้นไม้หมดนะครับ เราจะใช้วิธีการจุดด้วยนะครับ นี่อย่างนี้ บางช่วงที่ มัน พื้นที่เยอะๆเราก็ปาดได้นะครับ ไม่ต้องไปทับต้นไม้นะครับ ต้นไม้คือจุดเด่นของเรานะครับ จุดเด่นของเรามีต้นไม้มีไฟนะครับ ไม่ต้องไปทับเขานะครับ พยายามเว้นเอาไว้ นี่ จริงๆการลงสีแบบนี้นะครับ สามารถแบ่งได้หลายชั้นมากๆเลยนะครับ แต่เราก็ค่อยๆฝึกไปนะครับ สำหรับคนที่เริ่มฝึกใหม่ๆ ภาพนี้ก็ไม่ได้ง่ายมากนะครับ แต่ก็ ไม่ยากจนเกินไปครับ เนี่ยเพิ่มเพิ่มทำซ้อนนิดนึง ซ้อนซ้อนกันอยู่ นี่อ่ะ ซ้อนให้ดู ซ้อนให้ดูครับ นี่ จุดแทรกเข้าไปในนี้ด้วยก็ดีนะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็จะมีวอลลุ่มหลายๆวอลลุ่มแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ขอจุดตรงนี้เพิ่ม นิดหน่อย ไล่จากข้างล่างเนี่ยเข้ม แล้วก็ค่อยๆปล่อยๆ ช่วงบนนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่า เขาไกลออกไป นี่ เป็นเหมือนการ drawing นะครับ ก็คือ ด้านล่างเนี่ยขีดให้ถี่หน่อย เนี่ย ค่อยๆขีด ส่วนด้านบน ขีดให้น้อยลงนะครับ ให้มีความถี่น้อยลง ดูนะ ดูตรงนี้ใหม่นะครับ เห็นไหม ล่างๆเนี่ย ขีดทีๆเลย ด้านบนปล่อย อย่างนี้ครับ อ่ะ ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน นี่ประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำโซนนี้อีกหน่อยหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเอาดินสอเขียนให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นโซนต้นไม้ข้างบนนะครับ ก็ดูนะ นี่ ตรงนี้ใส่สีดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่สีดำนะแทรกกระจายขึ้นไปข้างบนนะครับ ค่อยๆแทรกไป นี่ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็มืดเลย ระวังเสาไฟนะครับ แต่ไปโดนเสาไฟก็ไม่เป็นไรนะ ก็เอาสีสว่างมาทับใหม่อีกรอบหนึ่งนี่ ก็คือบางทีบางจังหวะก็ ก็แบบว่า ไม่ต้องทับหมดก็ได้นะครับ นี่นะครับ ภาพก็จะมีมิติขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เด็ดเลยนะครับ ต้นไม้สองต้นนี้เด็ดเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นระยะหลังนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับ อ่ะ แต่ว่าครูอยากจะเพิ่มอะไรสักนิดนึงครับ อยากจะกระจายแสงไปหาแถวแถวนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ด้านล่างนะครับ เขาควรที่จะมีแสงนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็แต่ว่าไม่จะไม่ทำอะไรที่เยอะนะครับ ไม่ใส่วอลลุ่มเยอะ ก็คือก็เหมือนได้รับแสงอยู่ห่างๆนะครับ อ่าเนี่ยลองเอาสีดำมาดูนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะออกเป็นสีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ อ่ะ เดี๋ยวมาสกิดกัน ตรงนี้นะครับ เหมือนโดนแสงอยู่ห่างๆไกลๆนะครับ ก็จะแสงก็จะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แต่ก็มี เนี่ยก็จะเป็นเหมือนต้นไม้ระยะที่เป็นระยะที่ไกลออกไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะ ได้แหละ ประมาณนี้ ถ้าเราอยากจะกระจายขึ้นไปข้างบนอีกก็ได้นะ ตัวนี้อยู่ไกลๆใช่ไหมครับ ทีนี้ก็นี่เลยครับ ค่อยๆสะกิดนะ นี่ ก็ได้เหมือนกันครับ ค่อยๆกระจายขึ้นไป ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ประมาณนี้ ภาพก็จะมีนะครับ สัมพันธภาพ นี่หลักการจัดองค์ประกอบอีกแล้วนะครับ ที่พูดไปเมื่อวาน อ่ะ เสร็จ ได้อารมณ์ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะเทปออกเหมือนเดิมครับเสร็จแล้วภาพของเรา นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับ ภาพนี้ วาดยากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ อ่า แต่ว่าบรรยากาศตอนกลางคืนของเราก็จะแบบนี้เลย ยังไม่ได้ใส่ดาวนะ เดี๋ยวใส่ดาวเนี่ย <laughs> ค่อยเอาไว้วันหลังนะครับ ซูมเข้าไป นี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วจะเป็นภาพอะไรไปรอชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ